กลั่นเดินเข้าไปในตลาดตอนเช้าอาจมีคนเริ่มสนใจเขาขึ้นมาบ้างก็ในฐานะที่เขาเป็นคนเก่าคนแก่ของสกุลสายฟ้าและในขณะนี้เกิดมีศัตรูลึกลับผุดขึ้นมาสร้างความตะลึงพรึงเพลิดให้แก่คนทั้งปวง แต่เขาไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใครนอกจากบางคราวว่างงานก็ออกมาหาเหล้ากินที่ตลาดคุยกับคนทุกคนและมันก็เป็นธรรมดาอย่างยิ่งสำหรับร้านเหล้าที่ต้องคุยถึงเรื่องเหล่านี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วก็ตั้งต้นวิจารณ์คาดคะเนกันไปผิดผิดถูกถูก ไม่มีอะไรหรอกใครคนหนึ่งที่ไม่ใช่พรรคพวกฝ่ายไหนเอ่ยขึ้นอย่างเจ้าความคิด มันเท่ากับทำให้ผู้บังคับกองที่เกือบเกษียณอายุแล้วย้ายไปไหนต่อไหนแล้วเร็วเข้าเท่านั้นแหละถ้าอะไรต้องมีอะไรมันมากกว่านี้นายอำเภอคงร้อนตัวบ้านสมิงไม่สงบแล้วโว้ย หญิงอีกคนที่ออกมาซื้อของเต็มที่ร้านเจ๊กพูดอย่างไม่นึกว่าจะมีคนด่านักเลงเสียด้วยนายสมานน่ะซ้ำยังจะเป็นเขยเท่าเก๋ตัวเท่าเก๋เองนั่นแหละต้องร้อนตัวกว่าคนอื่น และความจริงมันก็เป็นเช่นนั้นที่บ้านเท่าแก่อุ่นขณะนี้กำลังพลักพร้อมไปด้วยผู้คนชนิดอ๋องทั้งนั้นเท่าแก่อุ่นหัวเสียมาตั้งแต่ตอนกลางคืนทำท่านอนไม่หลับเอาเสียด้วยถ้าไม่ได้ตัวอ่อนที่ถูกใจเข้าไปบีบไปนวด ข้าว่า เขาพูดเฉียบขาด ตอนนี้มันเริ่มเหยียบหัวแม่ตีนแล้วจะมีใครสงสัยบ้างไหมพรุ่งนี้มันอาจเหยียบหัวเข่าเมื่อลืนจมูกแล้วก็หัวข้าเสียเลย อาจจะมีคนคิดหรือไม่มีใครเลยคิดแต่เท่าแก่อุ่นก็ไม่ได้รับคำตอบทุกคนเงียบทำท่าต่างกำลังใคร่ครวญแล้วชายกลางคนคนหนึ่งก็เอ่ยขึ้น เรื่องนี้ยังไงยังไงอยู่นะดูมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพ่อสมานทั้งนั้นไอ้ยิ้มกับพวกที่ถูกตีดิ้นไปก็คนของพ่อสมานรถยนต์ก็รถพ่อสมาน เห็นจะจริงอย่างที่นายเลี้ยงว่านะอีกคนเสริม ท่าทีมันเห็นไม่ถึงขนาดต้องการชีวิต ฉันก็ว่าอย่างนั้นเท่าแก่อุ่นร้องบางถ้ามันเอาชีวิตก็เสร็จเสียแต่เมื่อคืนแล้วทางได้เปรียบทางป้องกันไม่มีเลยนี่มันหลอกเผารถยนต์เล่นไอ้สมานรักรถคันนี้ของมันมากเสียดายใจจะขาด เสียดายอะไรกับเศษเหล็กอีกคนหนึ่งว่าพางหัวเราะยังเอาใจสมานที่นั่งกัดกรามตาแดงเพราะเจ็บใจที่ถูกลูบคมและเสียดายเงินเลยครึ่งแสนซึ่งต้องสลายกลายเป็นเศษเหล็กแต่ไม่ได้หวนไปคิดว่าเพราะแกงไก่ฝีมือเอื้อยเงินถมฐานซื้อใหม่ให้สวยกว่านี้เลยพ่อ <laughs> เผลอเมื่อไหร่มันเผาอีกเท่าแก่ทำนาย อ่ะเล่นกันแบบนี้มันจะมากไปหน่อยหรือหลงจูเฮงว่าไง ในเฮงแซ่กิมยิ้มเห็นฟันทองไม่แสดงความคิดเห็น มากลือหน่อยเราก็จับมือใครหลมไม่ไล่ใครคลองดูสักนิกในเฮงเอ่ยขึ้นบางพร้อมกับบ้วนน้ำหมากสีคล้ำลงกระโถน ใครคลวงว่าในสมังมีใครไม่ถูกบ้าง บ้านสมิงรับรองไม่มีแล้วพวกบ้างน้องในเฮงย้อนถามพร้อมบุยหน้าไปยังทิศทางที่รู้ว่าหมายถึงถิ่นของสายฟ้าเท่าแก่อุ่นสะบัดหน้ายังเห็นเป็นเรื่องไร้สาระ ไอ้สถานอยู่แล้วพอจะเชื่อเท่าแก่อุ่นชักตัวอย่างเดี๋ยวนี้มันมีใครไอ้บุญธรรมก็ชอบพอกับที่นี่เขาก็สบายใจเพราะไอ้ลูกเลี้ยงวายหลายมันดับไปแล้วแล้วอีน้องสาวอีแสงเลยจะมามีพิษสงเหลวกันใหญ่คนที่นั่นไม่ว่าหน้าไหนก็ล้วนแต่คิดว่าพอหาแดกไปวันหนึ่งวันหนึ่งจะมากำแหงด้วยเรื่องอะไรวะหากมีลูกพี่อย่างพ่อมันอยู่ไอ้สถานยังอยู่นั่นอีกเรื่องหนึ่งแม่มันหนีแม่อีแสงทั้งอวบทั้งขาวได้ผัวคนหนึ่งมันก็พอใจแล้วก็จริงอย่างว่า ว่าแล้วก็หันมาทางสมาน นึกดูทีแล้วมีใครใครที่แกไปเป็นศัตรูกับมันบ้านสมิงไม่มีใครจะกำแหงขึ้นมาได้แต่โพเงินของแกหรือที่อื่นนึกไว้คิดไว้มันเป็นเรื่องต้องนึกต้องคิดแล้วไม่งั้นกูจะพลอยเสียหน้าไปด้วยอีกคนหนึ่งแกน่ะมันเหลี่ยมวิ่นไปถนัดใจแล้วปืนก็บอกเบลอในกระเป๋ายิงไม่ได้สักแปะเดียวให้มันเผารถเล่นต่อหน้าต่อตา คำพูดเท่าแก่อุ่นไม่ผิดอะไรกับคมมีดที่กรีดลงบนหัวใจเขาจริงทีเดียวใครก็เห็นอย่างนั้นเชื่ออย่างนั้นบางคนพูดแต่บางคนไม่พูด โพเงินที่เขาครองความเป็นเจ้าเป็นใหญ่อยู่แม้กระจ้อยร้อยกว่าบ้านสมิงแต่ไม่มีใครเหนือเขาบัดนี้ถูกลูบคมยังอับอายขายหน้าหาได้เปรียบปานอีกไม่ได้แล้ว เอ้ยเดินหน้าตึงเข้ามาในห้องแล้วบอกพ่อ ผู้ใหญ่สอนมาจากอำเภออยากพบเตี่ยเท่าแก่อุ่นลุกขึ้นอย่างกระปี้กระเป๋าหน้าอันอวบยิ้มแจ่มใสขึ้นมาทันทีเอามือลูบหัวล้านโล่งเตียนแล้วผุนผันออกจากห้องภายหลังที่บอกว่าอีกสักครู่จะกลับมาทุกคนจึงได้มองเห็นเอื้อยที่เริ่มมีบทบาทกับเขาขึ้นบ้างแล้วขณะนี้มองชายคนที่จะมาเป็นสามีตนยังหมิ่นอยู่ในที ตั้งแต่หล่อนเข้ามาในห้องชายหลายคนหลายวัยที่นั่งอยู่บนพรมอย่างดีภายในห้องที่ประชุมกันต่างรู้สึกอย่างเดียวกันว่าดวงจันทร์ได้แหวกม่านเมฆออกมาลูกสาวกำนันอุ่นช่างสวยอะไรปานนี้เมื่อวัยแรกรุ่นก็งามเปล่งปลั่งเมื่อเป็นสาวเต็มตัวก็งามนักเมื่อล่วง20เข้าไปแล้วก็งามเยือกเย็นอิริยาบถที่เคลื่อนไหวก็อ่อนละมุนเล่ากับนางละครเสียแต่แววตาเท่านั้นที่ฝังความลึกลับยากจะเข้าใจก็แววตาคู่นี้แหละที่เปลี่ยนแปลงเป็นดุดันเมื่อมองนายสมาน แทนที่หล่อนจะมองออกไปข้างนอกเอื้อยกับกระแทกตัวนั่งลงบนมุมพรมแล้วสร้างความเจ็บปวดให้แก่ใครคนหนึ่งออกมาด้วยคำเปรย ฉันไปตลาดมาแล้วพกความอับอายขายหน้ากลับมาด้วยมันแสบยิ่งกว่าเอาพริกกับเกลือราดลงไปบนแผลสดเสียอีก ผู้ใหญ่ทั้งหลายทำตาปริบสมานเงยหน้าละห้อยขึ้นมองคล้ายขอคำอธิบาย มีคนถามฉันว่าเป็นยังไงงามละคราวนี้มีคนพูดว่านักเลงใหญ่โพเงินล้มยังไม่เป็นท่ารถยนต์ตัวเองยังเอาไว้ไม่อยู่รักษาไม่ได้นับประสาอะไร ทุกคนมองหน้ากันเลิกลักต่างเจ็บปวดแทนสมานไปตามๆกันเพราะมันจริงยังหล่อนพูดเสียด้วย ใช่เอ้ยหากมันมาซึ่งหน้าแล้วก็ฉันจะไม่ยอมถอยหลังเลยจนก้าวเดียวสมานโอดครวญ แต่มันมาเหนือเมฆใช่ไหมล่ะขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายลองตรองดูเถอะจ้ะมันน่าอายแม้กระทั่งเด็กไหมสมานเป็นใครรู้กันทั้งเมืองไปกับใครหมู่ยงแม่นปืนนักเมาเข้าไปทีไรต้องควงปืนยังกันในหนังจับผู้ร้ายทีไรเป็นต้องจับตายจับเสียจนกระทั่งไม่ช้าเขาจะเอาออกจากตำรวจแล้วเป็นไงผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองเอาหน้าไปทิ้งไว้ไหนคนหนึ่งถูกมัดยังกับหมูอีกคนวิ่งหน้าเลิศทำอะไรไม่ถูกมานั่งทำหน้าเศร้าคนเขาสงสารก็จริงหรอกแต่ท่าทางเราลวดลายเราเป็นยังไงเขาจะนึกว่าอ๋อแค่นี้ยังน่าเศร้าหากโดนเขาอย่างตะยิ้มร้องครางอย่างกับบัวกับควายจะว่ายังไงไม่อายกว่านี้เหรอ เอ้ยพูดอย่างแบบลูกสาวยอดนักเลงจริงรุนแรงจริงใครจะคิดอย่างอื่นไม่ได้นอกจากยอมรับว่าถูกต้องลูกสาวเถ้าแก่อุ่นมีเลือดพ่อพร้อมมูล ฉันบอกตรงๆต่อหน้าทุกคนว่าเรื่องนี้หากสะสางไม่ได้ฉันจะไม่ยอมหันหน้ามองกันอย่างเก่าก่อนเป็นอันขาดอะไรที่หวังไว้อย่าเพิ่งหวังมันถึงเวลาแล้วการจะพกปืนเดินกาไปนั่นไปนี่โดยไม่มีใครเขาชักออกมาสู้ใครก็ทำได้แต่เดี๋ยวนี้มีเรื่องอย่างนี้เข้าแล้วเอาปืนที่ชอบชักเล่นโกโก้มาใช้กันดูบ้างสิ ทิ้งความเจ็บใจไว้แค่นั้นแล้วลูกสาวเถ้าแก่อุ่นก็ซ่อนยิ้มเอาไว้ในอกแล้วลุกออกเสียจากห้องดวงตาที่ไม่มีใครรู้ความหมายเจ้าตัวรู้ว่าเป็นประกายแห่งความสุขที่ไม่สามารถปกปิดไว้ได้เว้นเสียแต่ไม่มีใครเข้าใจเท่านั้น จากห้องนั้นหล่อนปราดไปที่ระเบียงหลังอันกว้างขวางแล้ววกกลับเข้าห้องอ้อมไปทางด้านที่มีหน้าต่างเพื่อฟังว่าบิดาของหล่อนสนทนากับคนที่มาจากอำเภอด้วยเรื่องอะไร ผมไปพบแม่เขาแม่เขาไม่ว่าอะไรเพราะจนกรอบก็ว่าสุดแล้วแต่เถ้าแก่แต่อีนางลูกสาวไม่ยอมท่าเดียวมันว่าเถ้าแก่อายุมากแล้วเป็นปู่ย่าตายายมันก็ได้แล้วมันก็ถือว่ามันจะทำมาหากินเลี้ยงพ่อแม่มันเพราะสำเร็จนางผดุงครรภ์มาไก่แค่นี้มันจะไปไหนรอดวะเสียงกำนันอุ่นชัดแจ้งไปด้วยความไม่พอใจ มันก็กำแหงไปอย่างนั้นแหละครับผมทราบข่าวมาว่ามันรักกับเจ้าสุนทรสุนทรไหนเสมียนลงสีแม่มณีครับทุยข้าไม่สนใจหรอกลงพ่อแม่มันยอมแล้วมันก็ต้องดำเนินเรื่องตามแบบข้าหาทางให้แม่มันพามันมานี่ข้าจัดการเอง เอื้อยเดินคอตกออกไปจากห้อง บ่ายวันนั้นเองลูกสาวกำนันอุ่นผุบเข้าไปในบ้านแสงจันทร์เจ้าของบ้านกำลังกระวนกระวายเพราะความเป็นห่วงสารพัดอย่างทั้งสองถลาเข้าหากันจับมือกอดไหล่กันพลวัน น่ากลัวแสงจันทร์ฉันเสียวคอหอยยังบอกไม่ถูกพี่ชายใหญ่ของเรากล้าเหลือเกินเอื้อยพูดละล่ำละลักฉันห้ามแกไม่ได้หรอกแต่กันเองยังบอกแกมีอะไรน่ากลัวมากแล้วฉลาดด้วยที่บ้านว่ายังไงกันบ้างก็ประชุมพ่อก็เอะอะไอ้พระเอกจอมปลอมของฉันหน้าจ่องเหมือนคนอดข้าวจนจะตาย <laughs> นี่ฉันมีความคิดอะไรอย่างหนึ่งแล้วเอ้ยแสงจันทร์บอกคืออย่างนี้นะแล้วเราจะได้ไปมาหาสู่กันได้สนิทใจไม่อย่างนั้นประเดี๋ยวเอ้ยจะเดือดร้อนในวันต่อไปแสงจะให้ฉันทำยังไงบอกมาเลยเอาอย่างนี้เอ้ยไปบอกพ่อหรือใครก็ได้ว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเอ้ยสงสัยว่ามันอาจมาจากพวกฉันก็ได้ตายละแสงเรากำลังหนีเรื่องยุ่งๆจะมาหาเรื่องยุ่งเข้าตัวอีกเอ้ยขานยังเป็นห่วงแล้วส่ายหน้าฉันไม่เห็นดีตรงไหนเลย ใจเย็นไว้ก่อนเอ้ยใครจะคิดอะไรเราก็ทำเป็นสงสัยไงแล้วบอกเขาว่าเอ้ยจะพยายามติดต่อกับฉันเพื่อจะสืบดูไงเล่าแล้วเอ้ยก็เอาไปบอกพ่อว่าไม่เห็นมีอะไรเลยแต่ตอนที่จะมาสืบกันนี่แหละมันทำให้เราไปมาหาสู่กันได้ยังเปิดเผยเผื่อเรามีทางทำให้ใครเขาเข้าใจผิดก็ทำได้สนิท เข้าทีดีเหมือนกันแฮะเอ้ยเห็นด้วยเอาล่ะฉันจะทำอย่างแสงว่าแต่เดี๋ยวนี้มีเรื่องอะไรบางอย่างต้องทำแม้จะขัดใจพ่อแต่ก็ไม่อยากให้พ่อเที่ยวก่อความอาฆาตให้ใครต้องตัดไฟเสียแต่ต้นลมเรื่องอะไร คนของแสงที่ชื่อสุนทรมีบ้างไหมมีหล่อนรับอย่างรวดเร็วเป็นเด็กดีอายุ20กว่าเท่านั้นขยันขันแข็งด้วยทำไมเหรอเขาคงมีคู่รักสักคนเป็นนางผดุงครรภ์ใช่ใช่เสียงแสงจันทร์กระหึดกระหอบแต่ฉันไม่รู้เป็นใครเห็นแกตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินเก็บทองเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบไหนว่าจะแต่งงานนั่นแหละกำลังจะเป็นเหยื่อพ่อฉันล่ะแสงจันทร์หาทางไปบอกนายสุนทรให้เขารวบหัวรวบหางเอาคู่รักมาเสียก่อนไม่เช่นนั้นเคราะห์ร้ายแน่คนอย่างสุนทรหากเป็นแบบอย่างเธอพูดเมื่อใดเสียคนรักเสียความรักไปความพยาบาทจะร้ายแรงยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดเอาละเดี๋ยวฉันไปพูดกับเขาเองแสงจันทร์ คุณสถานสายฟ้าที่ไม่ใช่ของฉันน่ะเขาก็หล่อเอาการนะทำไมเธอชอบเหรออ๋อฉันพอใจสถานฉันคนเดียวไม่ต้องการมากกว่านั้นแล้วเธอพบแกบ่อยหรือเปล่าแสงจันทร์กระพริบตาถี่เปล่าไปพบบ่อยๆเถอะดีแน่คนอย่างนั้นหายากนะ แสงจันทร์ทำตาโตแล้วขู่เรื่องของตัวเนี่ยจัดการให้เรียบร้อยก่อนอย่ามายุ่งเรื่องคนอื่นเลยไปเอ้ย <laughs> เอื้อยเอื้อมมือไปจับมือแสงจันทร์มากอดแล้วหัวเราะหึด้วยความรักอย่างใจจริง ฉันดีใจเหลือเกินเดี๋ยวนี้ไม่เสียดายเลยว่ามันจะเป็นแผลเป็นเวอะหวะอะไรแค่ไหนเพราะเราเข้าใจกันดีแล้วและคนที่ตายก็ไม่ตายแม้จะเสียมากกว่านี้ยังยอมได้แสงจันทร์จับแก้มเอื้อยล้อเล่น นายกลั่นออกไปกับนายสาวของเขาในตอนเย็นพร้อมด้วยสิ่งของบางอย่างที่หญิงสาวเตรียมไว้ที่จะเอาไปฝากสถานเมื่อไปถึงก็เห็นสถานกำลังหุงหาข้าวอยู่หลังกระท่อมแต่เพียงผู้เดียวร่อนตรงเข้าไปหาเขาพร้อมตะกร้าข้าวของสถานเห็นเขาก็ส่ายหน้ายังอิดนาละอาใจ ฉันบอกแสงหลายครั้งแล้วไม่จำเป็นอย่ามาที่นี่ร่อนหลบตาอย่างเด็กๆเอาของมาฝากด้วยค่ะกลั่นมีเรื่องบางอย่างที่จะมาเล่าให้พี่ฟังค่ะก็นั่นมันเรื่องของกันแสงจันทร์ไม่ควรมาเอง กันเข้ามารับหน้าที่หุงข้าวต่อปรากฏว่าอาหารเย็นวันนั้นคือไก่ต้มยำ1ตัวและไข่เจียวหนุ่มสาวทั้งสองจึงเข้าไปในห้องแสงจันทร์เล่าถึงความห่วงใยของหล่อนรวมทั้งกลั่นด้วยเพราะมีข่าวว่าพวกกำนันอุ่นกำลังออกตระเวนเที่ยวไปตามหมู่บ้านเพื่อสืบหาคนแปลกหน้าที่แปลกปลอมเข้ามาหนูกลัวคนเหล่านั้นคนใดคนหนึ่งอาจมาพบพี่เข้าที่นี่ก็ได้แต่กลั่นบอกพี่ว่าที่นี่ไม่ใช่ย่านที่จะมีคนผ่านก็จริงค่ะแต่เรายังวางใจไม่ได้หนูกับกันหารือกันแล้วจะให้ไปตามคนเก่าแก่ของหนูมาจากอำเภอคนเหล่านั้นก็เหมือนน้าพวงกับตาอ่านนั่นแหละค่ะเจ้าแกมาทั้งครอบครัวมีลูกชายคนหนึ่งให้แกมาอยู่สิทธิกระท่อมนี้เสริมกระท่อมให้พออยู่ได้ไม่สะดุดตาแล้วก็ให้ทั้งครอบครัวหักล้างถางพงเข้าไปทางด้านป่าลึกเวลาใครผ่านไปผ่านมาครอบครัวนี้ได้ออกมารับหน้าแทนดีกว่าจู่ๆมาพบพี่เข้าที่นี่หน้าตาพี่ก็เหมือนพี่สถานอย่างกับแกะจะไปกันใหญ่ มันก็เป็นความคิดที่ดีนะแต่อย่างไรก็ตามต้องให้คนเหล่านั้นมีความซื่อตรงอย่างนพวงเป็นใช้ได้รับรองค่ะคนเก่าแก่ของเราที่ยังพึ่งพาอาศัยเรามีมากคนเหล่านี้พ่อเลี้ยงมาแต่เล็กแต่น้อยทั้งนั้นเมื่อสิ้นบุญพ่อพ่อเลี้ยงหนูก็ไม่ได้ดำเนินรอยตามเลยเพราะเขาไม่วางใจคนของพ่อเขากลัวจะเป็นภัยพี่อยู่ที่นี่เหงาไหมคะ สถานมองหน้าอันอิ่มสมบูรณ์ของหญิงสาวหล่อนประสานตาเขาแล้วเบือนไปเสียทางหนึ่งยังขวยเขินพวงแก้มผุดผาดแดงระเรื่อความสุขสมบูรณ์กำลังกลับคืนมาไม่แตกต่างอะไรกับความสุขของเอื้อยแม้จะผิดแผกกันบ้างแต่แสงจันทร์ก็มีเงาของความผาสุกอย่างใหม่ผุดขึ้นมาจับหัวใจอย่างเลือนลางส่วนตัวเขาเองก็มีเหตุผลที่จะนึกไปถึงวันแรกที่ได้พบกับหล่อนวันที่ช่วงแขนอันอบอุ่นได้รัดลึงรอบคอและร่างกายเขายังแนบแน่นเขานึกถึงลมหายใจอันอบอุ่นริมฝีปากอันแบบบางนึกไม่ถึงว่าน้องสาวสถานจะงามถึงปานนี้ สถานสายฟ้าคนนี้มีชีวิตเกลือกอยู่กับผู้หญิงหลายชั้นหลายประเภทจิตใจกล้าวกระด้างกับความรักและเพศตรงข้ามมานานแล้วครั้งนี้เริ่มรู้สึกตัวเองว่ามีอะไรผิดปกติไปหลายอย่างพอตั้งต้นใคร่ครวญว่าเป็นการสมควรหรือไม่ที่เขาพยายามจะเหินห่างแสงจันทร์และถ้าจำเป็นที่จะห่างกันไปไม่ได้เขาจะปรับจิตใจเขาให้กระด้างไม่ยอมอ่อนให้กับอำนาจบางอย่างที่กำลังหลั่งไหลออกมาจากความอ่อนหวานรูปร่างอันอรชรดวงตาอันงดงามเป็นประกายไปด้วยความสุขและถือตัวในชาติกำเนิดอันเป็นส่วนเสริมบุคลิกลักษณะเยี่ยงหง ดวงตาคู่นี้เองที่แจกกระแสทรงพลังมาสู่จิตใจเขาอยู่เนืองนิดแสงจันทร์เองก็รู้ตัวว่าขณะนี้นับตั้งแต่ชายคนนี้ได้เหยียบย่างเข้าสู่สายสัมพันธ์ชีวิตที่เงียบเหงาและเต็มไปด้วยความครุ่นคิดได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นหน้ามือหลังมือโลกทุกด้านกำลังงดงามและแจ่มใสหล่อนไม่เคยใกล้ชิดเพศตรงข้ามคนใดในฐานะมิตรสหายเลยไม่ว่าถิ่นกำเนิดหรือที่อื่นใด บางคราวหล่อนเข้าไปในจังหวัดก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้ชายใดเข้ามาสู่ความเป็นมิตรพอจะให้ผู้นั้นมีโอกาสไปมาหาสู่ ชื่อเสียงฐานะความงามของแสงจันทร์ก้องไปทั้งจังหวัดไม่ว่าเหล่าข้าราชการพ่อค้าประชาชนต่างรับเอาหล่อนเข้าไปสู่ความฝันอันเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานและปรารถนาแต่เขาไม่ได้อะไรจากหล่อนนอกจากฝันลมๆแล้งๆ สิงหราชคนนี้กลายเป็นคนสนิทชิดชอบเป็นชายคนแรกในชีวิตที่หล่อนทุ่มกายเข้าไปกอดและจูบอย่างเป็นบ้าเป็นหลังซึ่งคิดขึ้นมาคราใดแสงจันทร์ก็แทบเป็นลมด้วยความอายตัวเอง หล่อนยังไปมาหาสู่เขายังกระชั้นชิดมีความห่วงใยที่ตัวเองก็ไม่ทราบว่าอะไรเป็นปัจจัยในฐานะที่เขามาช่วยล้างมลทินให้พี่ชายหรือในฐานะที่เขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่สร้างสมความดีไว้ท่วมหัวใจหล่อนหรือว่าในฐานะที่หล่อนอยากเอาอกเอาใจเขายังผู้มีพระคุณจะเป็นด้วยอะไรก็ตามความห่วงใยของหล่อนที่มีต่อเขาหนักอึ้งไม่มีวันผ่อนคลายไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลัง ภาพถ่ายของสถานเหมือนตัวแทนสิงหราชไปได้ในบางคราวทั้งสองปล่อยให้เวลาผ่านไปเงียบๆโดยไม่ได้พูดอะไรเลยต่างคนต่างพยายามต่อสู้กับความเลื่อนลอยของอารมณ์อันไม่สม่ำเสมอเลอะเลือนเคลิบเคลิ้มครั้นแล้วหญิงสาวก็เอาตะกร้ามาวางบนแคร่หยิบเอาของต่างๆออกมาปากก็จารไนไข่ปลาดุกหนูให้แม่ครัวนึ่งเอาไว้เมื่อตอนกลางวันทองม้วนหนูทำเองน้ำพริกเผาให้เขาไปซื้อที่ตลาดนี่มีดโกนสบู่ผ้าเช็ดตัว ทำไมมันมากมายก่ายกองอะไรนักเขาถามล้อๆหนูนึกอะไรได้ก็เอาไอ้นั่นถ้าอยู่นานคงเต็มบ้านแล้วเนี่ยร่อนหันมาด้วยความลืมตัวแล้วว่าพี่พูดเหมือนจะจากไปเร็ววันพี่ว่าจะเข้ากรุงเทพสักหน่อยตาที่โตอยู่แล้วกลับโตขึ้นอีกแล้วจะกลับมาไหมคะ <laughs> ไม่กลับมาได้อย่างไรเรื่องเพิ่งกระดึบไปนิดเดียวเท่านั้น พี่มีอะไรเป็นห่วงที่กรุงเทพหรอคะร่อนถามเสียงแตกพลางานไม่ว่าใหญ่โตหรือเล็กกระจิ๋วหลิวเพียงไรพี่มีคนที่วางใจเหมือนตัวเองควบคุมอยู่ไม่มีอะไรห่วงเลยถ้าห่วงจะมาที่นี่ได้อย่างไร ก็ที่บ้านคงเป็นที่บ้านสิคะที่บ้านก็เป็นที่บ้านจริงๆมีหมาอยู่ 3-4 ตัวแม่ครัวคนใช้ไม่มีคุณนายไม่มีคุณหนูเขาจารณาอย่างละเอียดทำให้ดวงหน้าแสงจันทร์ยิ้มออกมาได้พี่จะไปเมื่อไหร่คะยังยังมีพยานอีกปากหนึ่งเอ้ยบอกมันอยู่ที่โพเงินไอ้หมอนั้นต้องโดนเข้าอีกคน แสงจันทร์ขยับตัวเข้าใกล้ยังลืมตัวเพราะความสนใจในเรื่องที่เขาพูดถึง พี่คะหนูถามอะไรสักอย่างทำไมพี่ถึงเล่นงานนายยิ้มเผารถนายสมานพี่ทำอย่างนั้นทำไมจะได้อะไรคะ นี่เป็นงานขั้นต้นพี่ยังไม่อยากแตะต้องตัวสมานให้เสียเลือดเสียเนื้อเพราะเท่าที่ฟังจากเอื้อยแล้วแม้จะคลางแคลงใจอยู่บ้างว่าพวกปล้นที่บุกเข้าปล้นบ้านแล้วยิงพ่อสมานตายอาจเป็นพวกเดียวกับสมานเองด้วยซ้ำแล้วจะเป็นไปได้เหรอคะสมานจ้างคนมาฆ่าพ่อตัวเองอันนี้แหละที่ยังแคลงใจอยู่สงสัยเพราะไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ลูกอะไรจะฆ่าพ่อแล้วยังไงต่อคะ สมานเป็นนักเลงใหญ่โพเงิน เอื้อยเล่าแบบนี้นักเลงมากขึ้นเมื่อพ่อตายไปเพราะเงินพ่อที่จับจ่ายใช้สอยได้อย่างเต็มที่คนเราเมื่อมีพวกมากก็เป็นนักเลงได้เมื่อยังไม่มีใครหักเหลี่ยมคูเขาลงเมื่อนั้นอันธพาลทั้งปวงก็ยกนิ้วให้ด้วยความเคารพเชื่อมั่นยำเกรงจริงค่ะศรัทธาคนเหล่านั้นไม่มีวันเสื่อมคลายแต่คราวนี้ลูกน้องบางคนที่ไม่สู้ใกล้ชิดนักจะพากันรู้สึกอย่างไรเมื่อลูกพี่โดนเข้าอย่างนี้รถยนต์ที่รักนักหนาก็ถูกเผาไปต่อหน้าตำรวจคู่หูที่ว่ามือปืนแม่นนักกลับกลายเป็นหมูถูกมัดล้วนแล้วแต่เป็นจุดเสื่อมของสมานทั้งสิ้นพวกที่วางตัวเป็นกลางก็พากันหัวเราะเยาะพวกที่คิดจะนับถือก็ชักเอะใจพวกที่เป็นลูกน้องห่างก็เริ่มเสื่อมความเชื่อมั่นลงไปอีกซ้ำเจ้ายิ้มไปร้องครางเหมือนไม่ใช่ผู้ใช่คนเหล่านี้แหละจะทำให้คนดีเริ่มรู้สึกสมน้ำหน้าไปตามๆกันนอกจากนั้นเอื้อยยังบอกพี่ว่าสมานทำไม้เถื่อนเขาทำได้ทั้งนั้นแหละค่ะอิทธิพลการเงินของสมานกับกำนันอุ่นเข้าไปถึงป่าถึงดงเข้าไปถึงอำเภอเข้าไปถึงจังหวัดแต่จะให้ข้าราชการทุจริตทุกคนเป็นไปไม่ได้หรอกมันก็จริงนะคะแต่มันก็มีมากนะคะพี่คนสุจริตใช้ความพยายามเท่าไหร่ก็ติดขัดเพราะทุจริตกว่าจะทำงานสำเร็จฝ่ายโจรก็รวยไปเสร็จแล้วเก่งมากเพราะฉะนั้นทรชนก็ต้องเล่นงานกันแบบทรชนปากต่อปากเลือดต่อเลือดไงหนูกลัวกลัวอะไรหนูกลัวความห้าวหาญของพี่หนูกลัวต้องเสียใจอีกหนูเป็นห่วงพี่มากเหลือเกินพี่ทำอะไรเสี่ยงหวุดหวิดมากไม่เป็นไรพี่มีมือดีใช้ได้คือกลั่นพี่มีมือดีคนคือหนูและมีคนน่าสงสารอีกคนคือเอื้อยสถานอีกแล้วพี่ต้องกลัวอะไรในเมื่อความรักของพี่ที่มีต่อสถานก็เป็นทุนใหญ่หลวงอยู่แล้วเรื่องความรักของผู้ชายต่อผู้ชายแบบพี่กับพี่สถานหากใครเอามาเล่าให้หนูฟังหนูจะไม่เชื่อเลยแต่นี่หนูเห็นแล้วเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังก็คงไม่มีใครเชื่ออีกเหมือนกันผู้ชายเขารักกันอย่างมีเหตุผลตายแล้วผู้หญิงรักไม่มีเหตุผลเหรอคะ <laughs> ใบหน้าคมกริบของสถานเป็นเสน่ห์ที่แสงจันทร์มองอย่างเต็มตาเมื่อเขาหัวเราะและอยากเห็นเขาหัวเราะแบบนี้ตลอดไป ผู้หญิงก็มีเหตุผลเหมือนกันแต่ยากจะเข้าใจลงผู้หญิงรักก็คงรักจนตายเหมือนกันดูแต่เอื้อยเป็นตัวอย่างรักจนหลังลายเขาให้พี่ดูเหรอคะเสียงเริ่มพร่าลงสถานสั่นหน้าเรื่องอะไรก็จะมาถลกหลังให้พี่ดูใครเป็นคนเล่าก็แสงจันทร์เล่าให้พี่ฟังไงอ๋อหนูนึกว่าอย่างนั้น เขาลุกขึ้นแล้วเดินไปหยุดตรงหน้าหญิงสาวจับมือหล่อนมาวางไว้ในอุ้งมือเขาอย่างนุ่มนวลแสงจันทร์ก้มหน้าตัวเย็นเบาหวิว สถานสายฟ้าคนนี้ไม่ใช่นักแสวงหาโชคทางนี้เขามาที่นี่เขาไม่ได้ตั้งใจทำสิ่งไม่ดีงามเว้นเสียแต่ว่าจะมีอะไรบางอย่างผลักดันให้เขาเข้าหาผู้หญิงคนใดคนหนึ่งที่อาจเลวร้ายหรืออะไรนั่นเขาอาจต้องอำพรางทุกอย่างยอมปล่อยตัวปล่อยใจให้ผู้หญิงคนนั้นด้วยเจตนาไม่สุจริตแต่เพื่อผลเลิศเพราะฉะนั้นในใจเขาแม้จะเกิดรักใครเขาคนหนึ่งแม้คนรักเขาจะเป็นสตรีที่เขาบูชาเพียงไรเขาก็จะไม่แตะต้องเพราะฉวยพลาดพลั้งไปตัวเขาไปเกือกกลัวกับกาอันต่ำสักสตรีอันที่รักของเขาไม่ทราบความจริงตัวเขาจะกลายเป็นผู้นำความทุกข์ระทมมาให้แสงจันทร์เข้าใจไหมค่ะเข้าใจดีค่ะหล่อนพูดเสียงจำใส พี่เกิดมาเพื่อเสียสละอย่างแท้จริงแต่สตรีผู้โชคดีคนนั้นรู้ว่าชายผู้เป็นสุดบูชาของตนได้กระทำเช่นนั้นลงไปโดยจำเป็นหากเชื่อในความรักและเทิดทูนแล้วจะถือสักนิดก็หาไม่ว่าความรักของตนมีมลทินพี่เข้าใจไหมคะแสงจันทร์หนูรู้หรือเปล่าหนูพูดอะไรออกมาหนูรู้เท่าที่หนูต้องรู้แต่พี่ล่ะคะสตรีนั้นจะทนได้เหรอเมื่อรู้ว่าคนที่ตัวรักไปมีไมตรีกับหญิงอื่นทำไมเขาจะทนไม่ได้ล่ะคะในเมื่อเขาวางใจของเขาเขาไม่ได้ต้องการอะไรอื่นมากไปจากความรักและการให้เกียรติน้ำจิตน้ำใจเท่านั้น ก็เหมือนความรักที่ต่างฝ่ายต่างสารภาพกันออกมาอย่างโจ่งแจ้งเองในที่สุดความกล้าวของเหล็กเพชรก็หมดความหมายความยึดมั่นในสิ่งที่ตนยึดมานานการก็หมดไปจากแสงจันทร์เช่นกัน สถานสายฟ้าดึงร่างของน้องสาวเพื่อนเข้ามาจนทรวงอกหล่อนแนบทรวงอกอันอบอุ่นของเขาแสงจันทร์แสนจะอับอายแต่วางแก้มลงแนบแผ่นอกเขามือทั้งสองลูบที่ไหล่ชายหนุ่มแล้วกระซิบเบาๆขอให้หนูเข้าไปอยู่ในดวงใจพี่ขอพี่จงให้เกียรติแก่ความจงรักภักดีของหนูเท่านั้นหนูไม่ต้องการอะไรอื่นอีกพี่จะทำอย่างไรปล่อยเนื้อตัวอย่างไรหนูจะเชื่อหนูจะวางใจหนูจะไม่คิดอะไรถ้าความรักเป็นสิ่งน่าบูชาพี่ก็เป็นผู้ที่หนูบูชาค่ะ ใบหน้าของชายหนุ่มร้อนผะเผาไปหมดความรู้สึกขณะนั้นมันไม่ผิดอะไรกับหัวกำลังบวมใหญ่โตผมกางออกไปอะไรต่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงเขาจับมือแสงจันทร์ชูขึ้นแล้วจูบลงบนฝ่ามืออันอ่อนนุ่มนั้น มือนี้ปราณีนักขอความปราณีของแสงจันทร์จงมีต่อพี่อย่าเสื่อมคลายสิ่งใดที่พี่ต้องการจากหนูเมื่อหนูมอบให้แล้วจะเป็นของพี่ไปตลอดชีวิตและชีวิตของพี่ความรักที่เปลี่ยนไปด้วยสัจธรรมของพี่จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเหมือนกันพี่ตัวหรือก็เป็นที่รักของพี่แสงจันทร์ทำไมจะไม่เหนือไปกว่าอีกนับเท่าไม่ถ้วน เขาไม่ได้เร่งเร้าให้อารมณ์หล่อนดิ่งลงสู่อำนาจดำกฤษณาและหล่อนเองก็ไม่ได้คำนึงถึงมันด้วยกระพุ้งแก้มอันอวบอุ่มน่ารักถูกจูบซ้ายจูบขวาเหมือนหล่อนเป็นตุ๊กตาน้อยที่น่าเอ็นดูหล่อนก็รู้ค่ารอยจูบนั้นว่าชายคนนี้ทนุถนอมเหมือนหล่อนเป็นทารกที่แบบบางแล้วเขาก็ปล่อยหล่อนกลับบ้านโดยมีคำสั่งเฉียบขาดว่า อย่ามาหาพี่อีกจนกว่าพี่จะสั่งไปว่าคิดถึงทำไมคะหล่อนถามเหมือนเด็กตามใจตัวเองความรักความคิดถึงและห่วงใยจะทำให้หนูกล้าและบ้าบิ่นไม่กลัวอะไรทั้งหมดหนูมีชีวิตอีกดวงหนึ่งแล้วนี่คะจะต้องกลัวอะไรนี่ยังไงไม่เอาไม่เอาอย่างนี้อย่ามาจนกว่ากันจะไปบอกว่าพี่อยู่หรือกลับมาที่นี่ค่อยมาช่วยทำงานดีกว่ารักของแสงจันทร์อยู่ในดวงใจพี่แล้วศึกใหญ่วันหน้าจะมีชัยมากกว่านี้ ค่ำวันนั้นกันพานายสาวเขากลับไปส่งบ้านแล้วกลับมาสถานสายฟ้าเผยโครงการอันเฉียบขาดว่าขึ้นโพเงินฟันพยานเท็จ 2-3 แผลแล้วเข้าดงเผาไม้เถื่อนไอ้สมานให้ราบคุณครับการเสียงสั่นคุณหนูเล็กสั่งมาว่าจะดุนักนะครับคุณหนูเล็กสั่งว่ายังไงอีกเธอว่าในการต้องดูดีๆนะเธอหมายความว่าให้ผมดูคุณดีๆครับขึ้นโพเงินฟันพยานเข้าดงเผาไม้เถื่อนให้แหลก